ก็เลยไก่ได้นกหมดแน่ด้วย <laughs> อ๋อนก
แต่เขาเคยมาเหมาของพี่นันอ่ะสี่ตัวเขาให้สามหมื่นห้า
อืม
มันก็น่าปล่อยแต่พอที่ดิบนี่หาเอ้ย
เออ
ถ้าเราปล่อยแล้วเราจะหาที่ไหนกว่าประหบประหมขึ้นมา
ก็เราไปหาที่ล่าทั่วแล้วไงสักตัวสองตัวสามสี่ตัวเราสองตัวกับละคุมแล้ว ตัวละหมื่นหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดมันดันนั้นจะมันดันถึงตัวหนึ่งอยู่ประมาณนัก เหยียบเหยียบก็เหมือนเราไปเห็นคนอื่นก็ขายแล้วอยู่ประมาณนักแปดพันห้านี่พี่นันปล่อยไปแล้ว มันดูแล้วด้วยด้วยผลที่ลงทุนมาแล้วมันก็คุ้ม
ตัวตัวแปดพันห้าสี่ตัวสามหมื่นห้ามันก็ได้แล้วพอดีแล้ว
ก็ใช่เลย
อ่ะแล้วพี่นายปล่อยไปสี่ตัวสามหมื่นห้า
พูดถึงเขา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 มาแต่เราไม่รู้ว่าเขาเอามาเขาตีแบบรวมๆมาสามหมื่นห้าเอาไหม
อืม
ไอเรามาถึงก็สรุปบอกเขาเอา เขาบอกว่าตัวนี้
ดีดออกอีก
ดีดออกแล้วผมขอเอาตัวนี้ได้ไหมทีเนี้ยมันจะเป็นปัญหา
ก็เราไม่คุยถ้าถ้าดีดออกผมก็ไม่คุยอย่างเงี้ย
เสียดาย
ถ้าว่า
เนี่ยชุดที่ว่าเขาเอาไปแล้วนะจากวันนั้นมาถึงวันเนี้ยเนี่ยพี่นันเพิ่งเลี้ยงขึ้นได้มาเป็นเนี่ย
อืม อืม
นั่นก็เห็นไหมมันหมดแล้ว
ก็ถ้าว่ามันมันเหมาสี่ตัวสามหมื่นห้าแล้วคุณมาดีดเนี่ยคุณก็ไม่ต้องคุยแต่ผมคุยบอก
แต่แต่คนที่มันเขามีตังค์เขาอยากได้เป็นเจ้าของเหมือนเราไปเจอนะก็เอาพี่นันก็เอา
อืม ไม่รู้ว่าค่าเนี่ยที่ถูกใจสักตัวสองตัวในสี่ตัวแล้วก็โอเคแล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า แต่ถ้าเกิดเรามาเลือกเป็นตัวจะซื้อตัว ตกมาจะเหลือตัว เนี่ยกระปุกแบบเนี้ย
มัน ดูสูตรที่มีมีสูตรอะไรบ้างเผื่อไปสูตรมาทำอาหารด้วย เอาป่ะ ทำอาหารได้ป่ะพี่ตู่ อาหารไก่อาหารบุฟเฟ่ต์แคร์อะไร ซีฟู้ดพร้อม
เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ ซื้อมาโอ้โหใส่ถุงไม่หมดแล้วโยนทิ้งอ่ะ
ทำไม
ผมกระปุกนายคิดว่าเนี่ยสัปดาห์ก็หมดแล้วกระปุก ไม่พอนะ เนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน ร้อยยี่สิบบาท ไอ้นายว่าแกไหนร้อยยี่สิบบาทย่างย่างสามปีแล้วเนี่ยถึงที่ไหน สัปดาห์เนี่ย หมดแล้ว
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้นกอะไรนกปลาหลอดอะไร
นกกระหลอดบ้านเราเนี่ยแหละ
เอาแล้วมาทำไม
มันไม่ขันเลยจับใส่กรงนะ
ใช่เด้
เอาลำมันรำกันกลางนะ
มีขออีกอันหนึ่งก็ขึ้นดิ ขออีกอันนึงไง จะขัดเนี่ยขัดเนี่ย
กรงสวย
โอ้ เนี่ยเราได้แอบเนี่ย ตัวเพิ่งแอบ นกก็ยังดูสวยไก่บ้านตัวเองแหมหุ่นแต่ละตัว
เมื่อวันไปเลยคือไม่มีควบคุมอายเขาดำผือเสื้อลอยหมด
ไหนล่ะคุม
แค่ว่าคุมสีหาย
ก็ให้นาตัดให้
ตัดได้เหมือนกัน
อืม แล้วก็ให้ตะกีนเลยนันฟาร์ม
อืม นกตัวเนี่ยอนาคตดีเลยสู้
ตัวนี้ตั้งดีหาย
เออมันยืนดูดิ
ตัวเนี้ย เลย
ระหว่างสองตัวนี่ตัวนี้นี้กว่าแต่ตัวนี้จะเปิดเพลงชัดกว่า มันได้คนละอย่าง
เล่นเล่นเล่นกล้องด้วยไงเล่นกล้องด้วยตัวนี้ลุงลุงดูลุงลุงเล่นกล้อง
อนาคตมันดีเลย
ยืนเชิดดีหาย
เออมันยืนยืนหางกดเห็นไหม
อืมเล่น
ตัวก็ไม่
ดาวรุ่งดาวรุ่งเล่นดาวรุ่ง
ดาวรุ่งเลย
ตอนนี้ยังยังลูกนกอยู่
ลูกนกเลย สองตัวแรกกับลูกนก นี่ยังชอบเลยถ้าไปซื้อนะคือเนี่ยบี้แม่งสองพันขายนี่หลังเอาไม่ขาย แล้วมันดูมันยืนเนี่ยหาย
ไหน ตัวเล็กเนี่ยนะ
เออ ยืนสวยเลย มันมันมันลักษณะมันบ่งบอกอะไรนะ กับไอ้ตัว เนี่ยเสียงแว่วแว่วแว่ว อีกสัปดาห์นึงอ่ะ อีกสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นกเนี่ยเต็มหมด มันยิ่งอาบน้ำไปแบบนี้มันไปเร็วแล้วขนมันเลือกแค่ต้องการยาวอย่างเดียวไง นักเลงที่หายืนที่ยังซื้อดูกับตัวที่สองเนี่ย
ไอ้ตัวสองมันนี่ด้วยไอ้ค้อนขอนไม้สูง
เออมันก่อนหน้ามันมันหมอบหมอบไอ้นี่จับได้ตีลังกาไอ้หานี่นิสัยไม่ดีเดี๋ยวขึ้นคอนขึ้นเลย เนี่ยถ้าก็ไปซื้อมันเจอเจอนกแบบนี้ เก็บเก็บเก็บไว้สบาย
เชิดเชิดอะนะ
เออกดเนี่ยดูดิมันไม่ได้ธรรมชาติมันมันปุ๊บกระโดดปุ๊บมันก็อยู่ตำแหน่งเดิมมันกดเนี่ยนะทำท่านิดนึงเนี่ยนะ พูดถ้าเป็นไก่ฟอดพูดแล้วดีดแหละเนี่ยนะฟอดเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปั่นหัวได้แล้ว เออดูมันยืนเนี่ย
ยืนดีกว่าตัวนู้น
ใช่ป่ะ อาการมันออกให้เห็นว่าเออมันทำท่า
หากล้องเดี๋ยวอาจารย์ตากล้อง โอ้เริ่มเปิดตู้ให้ใครเนี่ย
น
เฮ้ยพี่นันนอน
อนนั่นแหละนอนบางทีหลับนะ
เริ่มหมาเห่าดีเลยอ่ะ
ได้ยินนึกว่ามันออกธรรมดา
อ๋อเห่าอยู่ตั้งนาน
นึกว่ามันหอนธรรมดา ไก่ตอนนั้นที่ตู่โทรมากะจะว่าเออเดี๋ยวจะบอกพี่โก้ ว่า จะตายแก่